สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บอกต่อ Channel มีเรื่องดีๆมาบอกต่ออีกแล้วค่ะ เช็คสิทธิ์ได้แล้ว เงินเยียวยาน้องๆนักเรียนนะคะ คนละ สองพัน บาท เตรียมรับเงินได้เลยนะคะ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ สำหรับเงินเยียวยา สองพัน บาทนะคะ ผู้ปกครองสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิของลูกๆของท่านได้แล้วนะคะ ทั้งนักเรียนที่เป็นนักเรียนไทยและนักเรียนที่เป็นนักเรียนต่างชาตินะคะ ที่อยู่ในโรงเรียนเอกชนนะคะ ย้ำนะคะที่เป็นโรงเรียนเอกชนสังกัด สช.เท่านั้นนะคะ เพื่อช่วยแบ่ง อ่า ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ และเช่นเคยค่ะ อ่า ผู้ปกครองท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะเช็คสิทธิ์นะคะ ก็สามารถคลิกไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เช็คสิทธิ์กันได้เฉพาะโรงเรียนเอกชนเท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็พร้อมจ่ายตรงให้กับผู้ปกครองในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ อย่าลืมเข้าไปตรวจเช็คกันนะคะ นักเรียนไทยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ในการเช็ค ส่วนนักเรียนต่างชาตินะคะ สามารถตรวจสอบได้โดยใช้รหัส G Code ที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้นะคะ ส่วนรหัส G Code นะคะ สามารถขอทราบรหัส G Code ได้ที่โรงเรียนที่ตนเองศึกษาอยู่ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบอกต่อ Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ